อาหารที่สั่งได้แล้วครับ
อ้าวแล้วทำไมหนูมาส่งอาหารเองล่ะลูก
พ่อจัดของอยู่ที่รถทางนู้นครับ
ขอบใจมากนะลูกขยันน่ารักจังเลย
ขอบคุณครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่อาหารที่เราสั่งนี่นะเอ๊ะหรือว่าน้องส่งผิดหนู เดี๋ยวเดี๋ยวหนูพี่คะพี่ให้น้องมาส่งข้าวให้ฉันผิดหรือเปล่าคะฉันสั่งข้าวกะเพราไข่ดาวนะคะแต่เนี่ยมันสปาเกตตี้นะคะมันไม่ใช่ของฉันนะคะ
อ้าวเหรอครับเดี๋ยวผมเช็คให้ครับ นี่พี่เมียลูกส่งอาหารผิดให้ลูกค้าได้ไงเนี่ยเนี่ยมันอาหารบ้านก่อนหน้านี้พ่อน่ะจัดให้แล้วลูกไปสลับตอนไหนเนี่ย
ผมขอโทษครับพ่อ
แล้วอาหารชุดนี้จะทำไงอะเนี่ยต้องโดนลูกค้า complain แน่ๆเลยอะแล้วไหนจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มซื้อใหม่ให้ลูกค้าเนี่ย สรุปเนี่ยลูกมาช่วยพ่อหรือลูกมาเป็นภาระให้พ่อวุ่นวายเนี่ยฮะ พ่อไว้
เออพี่คะฉันว่าพี่ใจเย็นๆก่อนนะคะ น้องพี่เมียคงไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะ
ยังจะร้องอีก ถ้างั้นเดี๋ยวผมรีบซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เออไม่เป็นไรหรอกครับคุณป้า พวกเราทำผิด ให้พ่อผมไปซื้อให้ใหม่เถอะนะครับ พวกเราต้องรับผิดชอบครับ
เอ้พี่เมียนี่ก็คุณเขาบอกว่าทานได้ให้พ่อจ่ายตังค์ซื้อใหม่ทำไมเนี่ย ฮัลโหลได้ครับ กำลังไปครับ
อาหารชุดเนี้ย ผมตั้งใจส่งผิดเองครับ
อ้าวทำไมล่ะลูก
ในแต่ละวัน พ่อขับรถส่งอาหารอร่อยๆ ส่งให้ลูกค้าไปทั่วเลยครับ แต่พ่อไม่เคยได้กินอาหารอร่อยๆเลย พ่อตั้งใจทำงาน เก็บเงินให้ได้เยอะๆ พ่ออยากให้ครอบครัวสุขสบาย พ่อไม่ทำอะไรเพื่อตัวเองเลยครับ อาหารชุดเนี้ยผมตั้งใจส่งผิดเพื่อให้ลูกค้ายกเลิกออเดอร์ครับ เพราะชอบกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ ผมเห็นกล่องนี้ผมอยากให้พ่อได้กินครับ วันนี้วันเกิดพ่อผมครับ ผมอยากให้พ่อมีความสุขมากๆครับ คุณป้าครับ ช่วยยกเลิกออเดอร์หน่อยได้ไหมครับ แต่อย่า complain พ่อผมนะครับ ถือว่าผมขอร้องได้ไหมครับ
พี่เมียพ่อขอโทษนะลูกที่เมื่อกี้อ่ะพ่อเผลอดูลูกไปตั้งเยอะเลยอ่ะทั้งทั้งที่ลูกอ่ะตั้งใจทำเพื่อพ่อพ่อขอโทษนะลูก โอ้ พ่อรักลูกนะ
ผมก็รักพ่อนะครับ
อันนี้หนูป้าให้ตังนะพาคุณพ่อไปทานอาหารอร่อยๆที่คุณพ่อชอบนะคะ
ติ๊กเต้เหรอครับคุณป้าขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ